ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้พามาอ่าดูสละสาลี่อินตันนะครับอ่าใน รูปที่เห็นอยู่ก็คือเป็นสองเก้าห้านะครับก็คือสาลี่อินตันสองเก้าห้าก็คือลักษณะของ อ่าต้นก็ประมาณในรูปนะครับแล้วก็มีหนามนิ่มนะครับหนามก็ประมาณเนี้ย ก็ ใกล้จะออกดอกแล้วนะครับก็ คาดว่าน่าจะเป็นต้นปีนะครับ หรือว่าช่วงปีใหม่เนี่ยครับ อ่าจะมีดอกมานะครับ ก็อายุที่ลงปลูกก็วันนี้ครบหนึ่งปีพอดีนะครับวันนี้วันที่อ่า ยี่สิบแปดนะครับ ก็ น่าจะครบหนึ่งปีนะฮะวันนี้ ก็ ให้ดูนะครับให้ดูอ่า ทางใบนะครับทางใบของเขาคือคืออาจจะมีช่องว่างน้อยนะครับอ่ามีอ่าช่องว่างมีนะครับในรูปตรงนี้ครับ ช่องว่างมีแต่ว่าจะมีน้อยนะครับก็จะเหมือนประมาณว่าอ่ากุหลาบซีนะครับก็จะมีช่องว่างน้อยนะครับช่องว่างแบบนี้ครับช่องว่างระหว่างใบนะครับ ก็จะมีอ่าเรียกว่า ทีนะครับ ทีทีทีทุกใบนะครับ ให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ ที่แตกต่างจากพวกอ่าปนโด แล้วก็พวกมาดูนะครับก็คืออ่าทางใบเขาจะเรียง อ่าขออภัยฮะไอ ในในใบนะครับเขาจะเรียงใบประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ทางใบนะฮะพูดผิดขอไปด้วยก็ช่องว่างจะมีฮะมี มีมีแต่ไม่เยอะนะครับก็เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกับอ่ากุหลาบซีกันนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันก็เดี๋ยว ถ้าดีก็กุหลาบซีก็น่าจะเอาออกครับก็อ่า ค่อยดูกุหลาบซีนะครับกุหลาบซีก็ สามเมตรแล้วครับสูงต้นนี้ ก็ ใกล้จะ ออกดอกแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ทางของเขาทางใบนะครับให้ดูยอดอ่อนนะครับ เขาจะประมาณนี้ครับก็มีช่องว่าง อ่าน้อยนะครับช่องว่างตรงนั้นนะครับอ่าให้ดู อ่าช่องว่างเนี้ย มีช่องว่างน้อยนะครับ อ่าช่องว่างมี อ่าช่องว่างมีนะครับ ก็สองเก้าห้านะครับ ก็จะมีลักษณะ อ่าแบบนี้นะครับช่องว่างน้อย ก็เดี๋ยวเรามาดู อ่า สละ บนโดกันนะครับว่า ต่างจากพวก สองเก้าห้าและกุลายังไงนะครับทางใบที่ผมบอกว่ามีช่องว่าง เยอะกว่านะครับก็ ก็มาดูต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็จะเห็นว่ามีอ่าช่องว่าง อ่าเยอะอยู่นะครับประมาณนี้ครับ อ่า ช่องว่างฮะเห็นเห็นยัง อ่า ช่องว่าง ในใบนะครับอ่าจะเห็น ในที่เห็นอยู่ก็คืออ่าสละปนโดนะครับ ปนโดอ่าซุปเปอร์นะครับ ก็จะมีช่องว่าง อยู่ก็ ตรงนี้ก็อยู่ใน ล้อรถนะครับเป็นการปลูกไว้ทำแขนงโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ไม่ได้ปลูกเพื่อ เพื่อการพาณิชย์นะครับเพื่อขยายต้นต่อนะครับตรงนี้ก็ให้เห็นทางใบครับก็มาดูต้นใหญ่กันนิดนึงนะครับอยู่ใกล้ๆกัน อ่า <coughs> เนี่ยต้นใหญ่อ่าสละปนโดซุปเปอร์นะครับก็มีช่องว่างเยอะนะครับสังเกตว่ามีสามมีสี่นะครับมีสามมีสี่ก็คือตรงนี้นะครับ อ่าซ้ายสามขวาสี่นะครับก็เรียงอยู่ประมาณนี้นะครับ ของอ่าสลับบนโดนะครับ อ่าจะเห็นอยู่นะครับสองก็มีนะครับ อ่าสองบ้างสามบ้าง ประมาณนี้นะครับ ก็ต่างกับอ่าสาลีอินตันนะครับที่อ่าจะมี พวกอ่าใบพวกเนี้ยทีทีครับทีที ไม่ไม่ไม่เหมือนพวก อ่าปอนโดนะครับปอนโดที่มัน ห่างๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับให้ดูมาดูก็เช่นกันนะครับส่วนมาดูอ่าจะอยู่ในโซนของมาดูนะครับ อ่าขี้เกียจเดินไปแต่ จะสรุปให้ว่าอ่ามาดูก็ประมาณนี้นะครับ ที่ ที่อ่าเรียกว่าที่เหมือนกันนะครับส่วนอ่ากุลาก็ จะเหมือนกับ อ่าสองเก้าห้านะครับ ก็ให้ดูสองเก้าห้ากันนะครับก็ใกล้แล้วนะครับ ก็เป็นเป็นตัวท็อปของสวนนะครับตัวอ่าท็อปของสวน ตอนนี้ก็เป็น อ่าสาลีตันนะครับ ที่เห็นอยู่ ก็เป็นตัวท็อปของสวนสำหรับอ่า สละสายพันธุ์นี้นะครับก็อยู่ที่ต้นละสี่พันนะครับ ก็ให้ดูเดี๋ยวก็น่าจะมีดอกแล้วครับก็วันนี้ก็ให้ดูอ่าโดยประมาณนะครับสำหรับท่านที่ถาม ลักษณะของสละสาลีตันกันเข้ามานะครับก็ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับขอบคุณครับ